มื้อนี้ศิริก็สิพามาเข้าครัวอีกคือเก่า ช่วงนี้ฝนตกหน่อไม้หลังบ้านเราก็ออกหลาย คำแพงเพิ่นก็เลยว่าอยากกินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นอีก โอเค ศิริจัดให้ อันดับแรกเราก็สิเอาหน่อไม้นี่มาเผาซะก่อน เผาแล้วเราก็สิเอามาปอก เสร็จแล้วเราก็สิเอามาล้างทำความสะอาดเอาขี้ดำดำมันออกจ้ะ แล้วแล้วเราก็สิเอามาเคี่ยน นี่คืออุปกรณ์ ผู้ใดบ่มีแนวเคี่ยนก็ใช้ส้อมนี่ล่ะค่ะ ง่ายง่าย เอามาเคี่ยนเคี่ยนให้มันเป็นเส้นเส้น เคี่ยนคือหยังก็เอามาขูดให้มันเป็นเส้นนั่นล่ะจ้ะ เสร็จแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้ แล้วแล้วเราก็สิเอาไปต้มจ้ะ ต้มให้มันจืด รู้ได้จั่งใดว่ามันจืด กะเอาค่ะ บ่ซั้นก็ตักออกมาชิมก็ได้ แล้วแล้วเราก็พักไว้ให้มันเย็น แล้วเราก็สิเอามาปั้น เอาน้ำมันออกจั่งซี้ อันนี้เราก็สิบ่เฮ็ดเบิดเทื่อเดียวค่ะ เราสิแบ่งเฮ็ดเพราะว่ามันหลาย ให้ใส่ถุงมือเด้อค่ะ บ่ซั้นอันที่เหลือที่เราไปเข้าตู้เย็นไว้มันสิบูดง่าย เสร็จแล้วเราก็สิพาไปเก็บผัก เราก็ย่างทีรี้ทีรี้ย่างไปหากอตะไคร้เลยค่ะ เราก็สิเอามาจักสองหัวสามหัวก็ได้ เสร็จแล้วเราก็สิพาไปเอาผักอีตู่ค่ะ นั่นย่างกายคืนไปสาว นี่ก็สิเป็นกกผักอีตู่พันปีของเรา ผักอีตู่คือหยัง ผักอีตู่ก็คือใบแมงลักนั่นล่ะค่ะ เก็บผักอีตู่เสร็จแล้วเราก็หันมาทางนี้ก็สิมาเก็บเอาบักพริก อันนี้ก็ไก่น้อยของเราแล่นนำเป็นคุ้มเป็นโงน เพิ่นว่าเพิ่นสิได้กินอิหยังนำเราบุหั้น อันนี้ก็สิมาเก็บเอาใบขี้หูดค่ะ ใบขี้หูดถูกฝนกำลังปลงใบงามงาม แล้วแล้วเราก็สิเอาผักยางตากหญ้าที่เราไปเก็บมาหว่างหนึ่งมาล้าง เสร็จแล้วเราก็สิมาซอยหมูสามชั้น ซอยหมูแล้วเราก็สิมาหั่นตะไคร้ค่ะ ใส่จักสองหัวก็ได้ค่ะ หรือสามหัวก็ได้ ใส่หลายก็หอมหลาย เสร็จแล้วเราก็สิเอาตะไคร้ที่เราหั่นมาตำค่ะ ใส่หัวตะไคร้ ใส่เกลือจักหน่อย เสร็จแล้วก็ตำ ตำ ตำ ตำแล้วใส่บักพริก พริกแห้ง แล้วก็หอมแดง หอมแดงจักสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหัว ใส่ลงไปโลดค่ะ เฮ็ดแนวกินบ่มีถูกมีผิด เสร็จแล้วเราก็สิเอาหน่อไม้มาใส่หม้อ ตามด้วยเครื่องที่เราตำหว่างหนึ่ง น้ำใบยะนาง กะทิค่ะ นั่น ข้อยลืมตำข้าวเบือพี่น้อง ตำข้าวเบืออีกก่อนเด้อ ข้าวเบือคือหยัง ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำหั้นล่ะค่ะ เอามาตำ บัดยามใส่มันสิได้ข้น เสร็จแล้วก็ตักใส่หม้อ ใส่ใบขี้หูด ขึ้นข้างเตา ปรุงรสด้วยรสดีจักหน่อย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาแดกค่ะ ติดเตาได้ ติดเตาแล้วก็คนๆ เด้อค่ะ คนจักหน่อย เพราะว่าข้าวเบือมันสิติดก้นหม้อ พอหม้อเดือดแล้ว เราก็สิใส่หมูสามชั้นลงไป นี่เคล็ดลับความอร่อยก็สิอยู่หม้องนี้ น้ำล้างโคก ค่ะ พอหมูกับข้าวเบือสุกแล้ว เราก็สิมาใส่ผักอีตู่ ลูกโดดลงไป แล้วก็คน คน คน กลิ่นนี่หอมไปสามบ้านแปดบ้าน แม่นบ่บุ เว้าเอง จ้ะ มันก็สิแบบนี้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ตักพร้อมเสิร์ฟ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า